สายประหยัดห้ามพลาดเลยนะคะ บอกเลยคันนี้ที่ไอจะแนะนำนะคะ เหมาะสำหรับยุคนี้ที่สุดแล้วนะคะรถสุดประหยัดเลย คันนี้นะคะ Mitsubishi Triton นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ที่บอกว่าประหยัดคือยังไงคือคันนี้นะคะ ใช้งานได้ สอง ระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องเบนซินนะคะ บวกแก๊ส แอล พี จี นะคะ สายประหยัดยุคนี้หารถไว้ใช้งานห้ามพลาดเลยนะ คันนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ มาในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ เป็นรถกฤษฎากู๊ดคาร์ฟรีดาวน์ได้หมดทุกคันเลย เรามาดูในส่วนของตัวรถกันบ้างดีกว่า คันนี้นะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะ เป็นสีบรอนซ์เงินในส่วนของไฟก็เป็นไฟฮาโลเจนดวงใหญ่เลยนะคะ ด้านหน้าของเขาก็จะเป็นโลโก้ไททันนะ อันนี้ก็คาดโครเมียมมาทั้งส่วนโลโก้แล้วก็รอบข้างเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาแล้วเรียบร้อย เรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า คันนี้จะเป็นตัวยกสูงนะคะ คันนี้นะคะแม็กเดิมจากศูนย์เลยนะคะ กับแม็กขอบ สิบหก นะ เป็นตัวยกสูงนะคะ มีบันไดเหยียบข้างอ่าขอบยางสมบูรณ์เลยนะคะ มีกันสาดมาให้ด้วยนะคะ ของศูนย์ไททันของศูนย์มิตซูเองนะคะ อันนี้ก็ได้มาตัวจับนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ เป็นสี่ประตูยกสูง คันนี้ได้ไปบอกเลยราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไฟนะ ไฟใหญ่ดวงเดิม โลโก้อยู่ครบทุกจุดนะ เดี๋ยวให้พาไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ไปดูในส่วนของออปชันด้านในด้วยค่ะไป อ่าเรามาดูในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้ได้มาเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ manual เนาะ ฟังก์ชันของเขาใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ภายในบอกเลยว่าปี สิบสี่ ไม่เก่าไม่โทรมเลยนะคะ แล้วก็เป็นเบาะเดิมทั้งคันเลยนะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันของเขาก็จะมีจอมาให้นะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการปรับ manual นะคะ ซึ่งไม่ได้เป็นผลอะไรต่อการใช้งานเลยนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ เกียร์ของเขานะคะ ก็นี่ถุงเกียร์เขายังแบบดีอยู่เลยอะค่ะ ลูกค้าบอกเลยว่าเจ้าของเดิมนะคะเขาดูแลมาอย่างดีแล้วรถเขาสภาพค่อนข้างโอเคเลยนะ อยากได้ต้องรีบๆกันหน่อยนะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ คันนี้นะคะ ด้านหลังขึ้นลงสะดวกด้วยนะเขามีบันไดข้างมาให้แล้วก็ใช้งานได้จริง ในส่วนของด้านหลังนะคะรถเป็นรถกระบะสี่ประตูมีที่พักแขนด้วย คันนี้ที่พักแขนจุดวางแก้วน้ำนะคะ และที่สำคัญนั่งสบายด้วย ในส่วนของห้องโดยสารเขานะคะ ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะ ในส่วนของหัวขาอะไรอย่างเงี้ย เดินทางไกลนะคะ บอกเลยว่านั่งสบายแน่นอน และที่สำคัญรถคันนี้ตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนลูกค้าหาอยู่ไม่ผิดหวังนะคะ ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วย Mitsubishi Triton เครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ติดแก๊ส แอล พี จี นะ ใครที่สนใจนะคะ และคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ หรือเข้ามาดูได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแค ก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ฝากไว้ด้วย บ๊ายบาย